เรือนแพ
พี่หานพี่หาน พี่หาน ฉันย้อนกลับไปที่โรงสีนั่นน่ะไม่มีวี่แววหอยแก้วเลย
แล้วเจอศพมันหรือเปล่า
ไม่เจอพี่
ถ้าไม่เจอศพ มันก็อาจจะยังไม่ตาย ปกติไอ้แก้วไม่เคยทำพลาดนี่หว่า ไอ้ชิด เอ็งไปดูที่สถานีตำรวจดิ เผื่อมันโดนจับไป
พี่หาน ไอ้เอี้ยงก็หายไป
ไอ้แก้ว ไอ้เอี้ยง ทำไมไอ้แก้วมากับเอง
ไอ้ขุน
เอี้ยง ไอ้แก้ว เกิดอะไรขึ้น ทำไมเองมากับไอ้เอี้ยง แล้วนี่อะไร กูถามว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมไอ้เอี้ยงต้องด่าไอ้ขุน
ฉันเสียท่ากับพวกมัน พวกมันจับฉันใส่กุญแจมือ โชคดี นกเอี้ยงมาช่วยไว้ได้ทัน
แก้ว
มึงถูกจับ แล้วใครอยู่เป็นเพื่อนมึงเป็นคนสุดท้าย กูถามว่าใคร
ฉันเองอะพี่
มึงทิ้งไอ้แก้ว แล้วมึงหนีเอาตัวรอดอย่างนั้นเหรอ
ฉันบอกให้มันหนีออกมาเองนะพี่หาน ฉันเห็นมันจวนตัว อยู่ด้วยกันก็มีแต่ตายกับตาย
ตายก็ต้องตายด้วยกัน นั่งรถไปเท่าไหร่ ขากลับออกมาก็ต้องกลับมาเท่านั้น เพื่อนไม่มีวันทิ้งกัน อีนกเอี้ยงมันเป็นผู้หญิงแต่มันยังกล้าบุกเข้าไปช่วยไอ้แก้ว แต่มึงเป็นผู้ชาย มึงกลับทิ้งเพื่อน ยิงมัน มันทิ้งมึงออกมาเนี่ยมันไม่บอกใครสักคน ถ้าอีนกเอี้ยงไม่ไปช่วยมึง ป่านนี้มึงเป็นศพเฝ้าที่นั่นไปแล้วไอ้แก้ว ยิงมันนัดหนึ่ง ตรงไหนก็ได้ กูบอกให้มึงยิงมันไง
ไม่ พี่ ไอ้แก้วบอกให้ฉันทิ้งมาเนี่ยแล้วฉันผิดอะไรอ่ะ
ปล่อยกู
ฉันขอหน่อยพี่หาน ฉันยิงมันไม่ได้
มึงยิงมันไม่ได้ กูเข้าใจ ไอ้แก้วไม่ถือโทษโกรธไอ้ขุน ถือว่าหายกัน แต่กูเสือหาน เป็นคนดูแลที่นี่ ต่อไป ถ้าใครขี้ขาดตาขาว ทิ้งเพื่อน หนีเอาตัวรอดอีก กูไม่เอาไว้แน่ อีนกเอี้ยง มึงใช้ได้
เรือนแพ ล่องลอยคอยความรักนานมา